สนับสนุนโดย ฉลองความสุขให้เอ่อล้นทุกวันที่ เอ็ม เค
ซาร่า ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
กลับมาอยู่กันต่อกับเที่ยงรายวันครับ คุณผู้ชมครับวันเสาร์นี้แล้วนะครับ ที่เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็น แปด คนสุดท้าย
อืม
จากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบสอง
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยนะครับเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายตั้งแต่กติกาการคัดเลือกจนไปถึงคณะกรรมการ
ค่ะ โอ้แล้วก็หนึ่งในคณะกรรมการชุดใหม่นี้นะคะ นั่นก็คือคุณอ๊อฟปองศักดิ์นั่นเองคุณอ๊อฟปองศักดิ์เนี่ยเป็นอดีตผู้เข้าแข่งขันจากเวที
ครับ
Academy Fantasia
อ๋อ
ก็เลยทำให้มีหลายเสียง
ครับ
วิพากษ์วิจารณ์กันว่าคุณอ๊อฟเนี่ยเหมาะสมแล้วหรือ
อ๋อคนละเวทีกัน
เออ คนละเวทีกันแต่ทีนี้คนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุด
เออ
นั่นก็คือคุณอ๊อฟปองศักดิ์ไปฟังจากปากเขาเลยค่ะ
ออฟ ปองศักดิ์รัตนพงศ์นักร้องเสียงดีที่มีพลังสะกดอารมณ์ผู้ชมและผู้ฟัง อีกทั้งเขายังเป็น entertainer ตัวแม่ที่สร้างสีสันให้กับทุกเวที ด้วยความสามารถและประสบการณ์ที่เขาได้สั่งสมมาทำให้ตอนนี้ออฟ ปองศักดิ์คืออีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงบนเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบสอง ในฐานะหนึ่งในคณะกรรมการบนเวทีแห่งดวงดาว
คนที่เข้ามาประกวดอ่ะคือมีมาตรฐานที่สูงแต่ไม่ได้หมายความว่าเขามาตรฐานต่ำไงเข้าใจปะแต่เพียงแต่ว่ามันมันยังมีคนอื่นที่แบบ better อะ
คำถามแรกเลยเมื่อออฟ เอ เอฟ มาเป็นกรรมการบนเวทีเดอะสตาร์ มันจะเหมาะเหรอ
ออฟก็มองว่า เราโคตรเหมาะเลย เพราะว่าสิ่งที่เราผ่านมามันเป็นเหมือนประสบการณ์คล้ายๆกับน้องๆที่เขามีความฝันเหมือนกัน
อืม
เหมือนกันกับเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ออฟออฟรู้สึกว่าออฟเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วออฟเคยผ่านความรู้สึกแบบนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงจะไม่เข้าใจเด็กๆเราทำไมเราถึงจะไม่เข้าใจน้องๆในฐานะที่เราเป็นกรรมการเราก็อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดมอบโอกาสให้ดีที่สุดให้กับเขาสามารถทำความฝันของเขาให้เป็นจริงได้อะไรเงี้ยครับ พี่ว่าก็ทำได้ดี
ขอบคุณครับ
ความสามารถอย่างอื่นมีบ้างไหมอะพี่แค่รู้สึกว่าแกร้องเพลงเดียวแกก็แกก็น่าเบื่อแล้วอะ
ใจผมมันก็แทบละลาย รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง
คือแบบ
ทำให้เธอไม่คิด
ดีมาก
คุณอินมากกับการแข่งขัน
คือออฟเป็นคนแบบรู้สึกอะไรเราก็แสดงออกมาไงฮะ
เออเออเออ
เออแล้วก็
คือรู้สึกอะไรเลยก่อนรู้สึกอะไรนั่นคือความรู้สึกอะไร
สมมุติว่าถ้าในกรณีที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกจากสิ่งที่เขาร้องให้เราฟังเลยหรือว่าเราไม่รู้สึกจากสิ่งที่เขาต้องการจะถ่ายทอดให้เราฟังก็จะแบบ
เออ อืม
หรือบางทีแบบเจอบางคนที่แบบมั่นใจมากๆอะแต่ว่าความมั่นใจกับความสามารถมันมันต่างกันลิบโลกมากอะเราก็จะแบบ
เออ พอได้เข้ามาทำหน้าที่กรรมการจริงๆมันกดดันไหมมันมัน
กดดันกว่า <laughs> กดดันกว่าตอนแรกที่ที่คิดนะเพราะว่าด้วยความที่รูปแบบรายการเปลี่ยน
อ๋อ อ่า อืม
แล้วก็วิธีการลงคะแนนวิธีการตัดสินก็มีการเปลี่ยนในบางในบางขั้นตอน
อ่าในบางรอบของการคัดเลือก
ในบางรอบเพราะฉะนั้นอำนาจในการตัดสินหรือว่าอำนาจในการที่เราจะทำให้ความฝันของเด็กๆที่เข้ามาประกวดเนี่ยเป็นจริงได้หรือเป็นจริงไม่ได้เนี่ยมันก็อยู่ในมือเราไงเพราะว่าคือบางทีอ่ะถ้าสมมติว่าถ้าเป็นเราเป็นคนแรกที่กดอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่า ไม่เป็นไรฉันจะกดในสิ่งที่ฉันรู้สึก แต่พอถึงจุดที่เราเป็นคนสุดท้ายในการกด แล้วเราเห็น react ของของน้องอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้มแข็งพอในสิ่งที่เรารู้สึกหรือว่าในสิ่งที่เราคิดหรือหรือสิ่งที่เราเห็นหรือสิ่งที่เราได้ยิน มันก็จะเขว
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญลงคะแนนครับ พี่ลูกเกดให้ไปต่อครับ ป๋าเต็ดไม่ให้ไปต่อครับและนี่คือคำตอบจากคุณอ๊อฟปองศักดิ์
คือจะบอกว่าเกรดโยนเอาความตั้งใจดีๆของพี่อ่ะ ทิ้งไป เกรดไม่เอาคำพูดที่พี่พูดในวันนั้นอ่ะมาใช้ แต่เอาก็คงไม่ทำร้ายน้องในการที่ถ้าเราเราเห็นว่าเขาเขาไม่ดีแล้วยังปล่อยเขาไปอ่ะ เพราะว่าในอนาคต คือโลกโลกแห่งความจริงหลังจากประกวดนี่มันคือโลกแห่งความจริงนะพี่ซึ่งโลกแห่งความจริงมันโหดร้ายกว่าตอนประกวดเยอะมากพี่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เราไม่ควรจะทำร้ายน้องทั้งๆที่เขายังไม่แข็งแรงพอในการที่จะผ่านไปต่อ
อืม อืม อืม
ออฟก็ ต้องกดตัดใจกดทั้งๆที่บางทีเราเราก็รู้สึก เสียใจนะแต่ว่า มันก็ทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าเราก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุด
อืม
แก่น้อง
เอาอะไรเป็นมาตรฐานในการตัดสินสำหรับออฟ
บางทีก็จะมีคนแบบ เปรียบเทียบว่าทำไมคนนี้เข้าแล้วทำไมคนนี้ไม่ได้เข้าทั้งๆที่คนนี้ดีกว่าทั้งๆที่คนนั้นไม่ดีแล้วทำไมเข้าไปได้ยังไงนู่นนี่นั่น
อืม
อ๋อมองว่า แต่ละคนเข้ามาเอาไม่ได้เปรียบเทียบกันอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนศักยภาพมันต่างกัน
อืม อืม
สิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่คนดูเห็นมันก็ต่างกันออฟก็เลยมีเกณฑ์การตัดสินว่าออฟเอามาตรฐานของแต่ละคนนี่แหละถ้าเกิดว่า ในรอบนี้ในรอบแรกเราบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้เราควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะปรับอย่างนี้นะ
อืม
แล้วรอบที่สองเขามาเขาพัฒนา
อืม
ออฟก็ให้ผ่านเพราะออฟไม่ได้ให้เขาไม่ได้ให้เขาแข่งกับคนอื่นออฟให้เขาแข่งกับตัวเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาพัฒนา เราเห็นในบางจุดที่เขาพัฒนา
ออฟได้จากการเป็นคณะกรรมการนะ
มีแรงบันดาลใจขึ้นเยอะมากครับพอเราได้เห็นเด็กๆเราก็จะมีแรงในการที่ กูจะต้องพัฒนา ต่อไปอีกเพราะว่าเด็กสมัยนี้คือแบบเก่งมากเก่งจริงๆพี่แฟรงค์แล้ว
อืม เออ
แล้วแล้วมันทำให้เรามองย้อนกลับไป ที่ตัวเองว่าเราจะต้องพัฒนาต่อไปเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่มาประกวดเนี่ย ในบางคนที่เขามาประกวดใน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 การที่มาเจอกอล์ฟเนี่ย เขาก็มีเราเป็นศิลปินต้นแบบเพราะฉะนั้นเราจะ เป็นต้นแบบยังไงให้เขารู้สึกว่า
อืม
น่าจะ
<laughs>
เป็นต้นแบบแบบให้เขาต่อไปเรื่อยๆ คือออฟแบบไม่ได้วางตัวเองเป็นคณะกรรมการที่แบบ โหดเหี้ยมโหดร้ายจังเลยอะไรเงี้ย คือออฟก็ยังออฟก็ยังเป็นเป็นพี่ที่แบบคอยให้คำปรึกษาน้องๆด้วยนะ
พี่ที่เคยเดินอยู่ในเส้นทางนี้
อืม ใช่ใช่ครับ
พี่ที่อยากจะชวนน้องเดินไปด้วยกัน
ถูกต้อง คือจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนได้เข้าได้ได้เข้าไปหมดเลยนะ
อืม
ได้เป็นเดอะสตาร์ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่า มันทำไม่ได้ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีพื้นที่จำกัดสำหรับคนที่ มีความฝันแล้วก็ ตั้งใจจริงๆ และ พยายามอดทนสู้กับมันจริง
วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ๆ ครับ
เราไปเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ เราจะได้รู้ว่าใครจะได้เป็นแปดคนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีสอง
ครับ ครับ
โอเคออฟเราทำการนัดกัน
ได้ครับ
อืมนี่แหละค่ะคือจริง
ครับ
ๆ แล้วเดียเชื่อนะคะว่าต่อให้ออฟเนี่ยจะมาจากเวทีไหนก็ตามแต่ว่าคือไม่ว่าคนที่ผ่านการประกวดร้องเพลงเวทีใดก็ตามมันก็จะมีความฝันเป็นของตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าเคยผ่านจุดจุดนั้นมาแล้ว ก็จะทำให้เราสามารถรู้หรือว่ามีประสบการณ์
ใช่ ฮะ
แล้วก็จะสามารถให้คำแนะนำได้อย่างดี
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเดียว่ากลายเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ
เออ ครับ
นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยออฟเนี่ยเขาเป็นคนที่ entertain เก่งมาก
ใช
การร้องเพลงนี่ก็เก่งสุดๆ
่
คือเรื่องนี้เราเถียงไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
เขาสามารถเป็นคณะกรรมการที่วิจารณ์หรือว่ามีความเห็นอะไรแบบนี้มันตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนจริง
อืม
ๆนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ก็น่าจะเหมาะสม
เหมาะสมแล้ว
อืมนะคะแต่โดยเฉพาะวันเสาร์นี้ค่ะ
ครับ
จาก สิบหก คนที่เคยมาเที่ยงรายวันในวันนั้นเนี่ยจะเหลือแปด
ครับ
คนค่ะพี่อุ๋ย
อ๋อ
คัดออกครึ่งต่อครึ่งท้าย
แปดคนสุดท้ายครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่า
อืมครึ่งต่อครึ่ง
ตรงนี้ต้องถามแคนนะเพราะว่า
ครับ
ความพลิกผันของชีวิตเนี่ย
ค่ะ
เออ
จากการจะเข้าไปแปดหรือไม่เข้าแปดเนี่ยอันนี้มีความหมายมากใช่ไหม
อืม โอ้คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลยฮะการเข้าแปด
อืม
ครับ
คนคืออย่างแรกเลยคุณได้ก้าวเข้ามาในครอบครัวเดอะสตาร์อย่างเป็นทางการ
อืม
ค่ะ
ครับ
คุณได้อยู่ในบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy
อืม
คุณได้เป็นศิลปินในระดับหนึ่ง
อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าเปลี่ยนชีวิตจากคนที่เคยเดินตามความฝันเนี่ยก่อนหน้านั้นคือเราก็ตามหาฝันไปเรื่อยๆแต่ว่าการได้เข้าแปดคนคือคุณได้เข้ามาในจุดหมายจุดหนึ่งละแต่
ครับ
อ่า
ค่ะ
ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแปดคนก็ต้องต่อสู้ต่อนะ
อ่า
ไม่ใช่หยุดแค่นั้น
คือคุณมี
นะฮะ
อืม
จุดพลิกผันของชีวิตแต่คุณจะไปต่อได้ขนาดไหน
ก็อยู่ที่ตัวคุณ
อยู่ที่ตัวเองด้วย
นี่ถือว่า
ใช่
ใช่ไหม
เป็นจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเลยสำหรับการเข้ามาเป็นเดอะสตาร์
ครับ
ใช่
และโดยเฉพาะในปีนี้ค่ะ
อืม
ปี สิบสองเนี่ยการเปลี่ยนนี่สำคัญมาก เพราะว่าเปลี่ยนวิธีการประกาศผล
ครับ
ครับ
เราเนี่ยจะประกาศผลผู้เข้ารอบ แปด คนสุดท้ายกันแบบสดๆ รู้พร้อมกันทุกคนทั่วประเทศค่ะ
อ๋อ ครับเลยฮะ
ใช่เลยนะครับ วันเสาร์นี้นะครับยี่สิบเจ็ด
ครับ
มีนาคมเวลา